นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วได้บัดนี้แกงขี้เหล็กแซ่บๆบัดพี่น้อง อื้อหือตาแซ่บตาแซ่บปุ่นผักเขาเอาตักเลยบัด นี่ แซ่บๆนัวๆคั่วริมป่าของเขา นี่ นี่แนวแซ่บแนวนัวของเขา โอ้บักพริกหรออืม นี่ เลย มาพี่น้องแกงขี้เหล็กทำกันแซ่บๆนัวๆคั่วริมป่าของเรากับพี่ชายพาเพลิน หมออะเนี่ยบาดกับข้าวห่อนๆเข้ากันตะนายได้อพี่น้อง อือหือตักลง อือหือ นี่ ครับมาเข้ากัน ครับผมสวัสดีครับเอาตอน เตรียมเครื่องเลยต้มเรียบร้อยแล้วล่ะผักขี้เหล็กก็ได้นะครับ เนี่ยผมใส่เครื่องเคียง จะแกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์อีกสักรอบหนึ่งเนี่ยมันเสียบนัวของอีสานบ้านเฮานะครับ นะครับแกงขี้เหล็กใส่ ภาพยนตร์มาภาพยนตร์มาเบิ่งเลยนะครับเบ้ยภาพยนตร์ใส่เต็ม หม้ออายะเลย นะครับผมจะลงอย่างนี้เลยเพราะว่าเขาลวกมาแล้วเพราะว่าต้องเอาลงใส่มันเปื่อยไปน้ำกันครับแกงไปเลยนะครับเป็น นุ่มนวล สูตรวิไชย พาเพลิน แกง ขี้เหล็กนะครับอาหารบานๆเฮาใส่ภาพยนตร์แม่เต็มหม้อเลยทางคุยเอาพี่น้องบัดนี้ เอาช็อตเด็ดช็อตเด็ดให้เลยนะครับเดี๋ยวข้างหม้อครับนี่กำลังหนึ่งเข่าอยู่ นะครับเครื่องเฮากับ มีตะไคร้ใส่สักหน่อยนะครับตะไคร้ทุบๆใส่ไว้สักหน่อยทุบตะไคร้ใส่สักหน่อยมันไปกินตะไคร้นะครับ นี่ เดี๋ยวลองเขาลองสุกครับนะ ใส่เครื่องปรุงเครื่องเคียงเฮากับธรรมดาเฮานี่แหละ แป้งนัวผงชูรสอะไรนะรสดีใส่น้ำปลาร้าสักหน่อยนึงแซ่บๆนัวๆเฮาก็ครับเนาะ เดี๋ยวจะค่อยติดตามครับผมเดี๋ยวหมอเข้าซุกเห็นกันต่อเลย เอ้ยพี่น้องบาทเนี่ยอ่ะอ่ะเดี๋ยวละเด้ เติมผักลงไป ใส่เต็มหม้อเลยผักเฮาผมมักกินผักจ้ะ ผักชีต้นหอมพี่น้องนี่ เต็มหม้ออาดหยาเลยเด้ เอ้ยคนลงบาท นี่ ผักบอกแกงขี้เหล็กไม่ใช่ผ้าเพื่อน สุดแสบสุดนัว ผักหนุ่มก็คือป่งได้เลยพี่น้องกินข้าวกัน อืมตาแสบตานัว นี่ ครับเอ้ยผมเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้เหล็กเขา อืม อือหือ ครับผมโอเคครับ เรียบร้อยนะครับแกงขี้เหล็กนะครับ สูตรวิไชย พาเพลินเขือกระสุกพอดี มะเขือกระสุกพอดีเลยนะครับ อ่ะลงแล้วไป มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องมานี่แล้วเลยดิแล้ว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 แกงขี้เหล็กนะครับใส่ภาพยนตร์ นี่ครับของเครื่องเคียง มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ ผักชี ครับผมกับบรรยากาศข้าวฮ้อนๆกันพี่น้อง วันนี้จะมีเมนูแกง เป็นภาษาสิประมวลขี้เหล็ก นะครับเดี๋ยวผมใส่ข้าวก็จะกินกับแกงขี้เหล็กแซ่บๆพี่น้อง เมนูแซ่บๆนัวๆคั่วริมป่า ข้าวใส่ใหม่ๆได้นี่ ไอ้ข้าวขึ้นงามเลย เอ้ย ข้าวร้อนๆนะพี่น้องเนาะกับแกงขี้เหล็กเนาะอ่ะไปติดตาม ครับจะจวดน้ำกัน เดี๋ยวมันจะข้างหม้อขี้เหล็กเลยได้บัด นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วได้บัดแกงขี้เหล็กแซ่บๆบัดพี่น้อง อือหือตาแซ่บตาแซ่บปุ่นผักเขาเอาตักเลยบัด นี่ แซ่บๆนัวๆคั่วริมป่าของเขา นี่ นี่แนวแซ่บนัวๆของเขา โอ้ปลาพริกเหรออืม เอ้ย เลย มาพี่น้องแกงขี้เหล็กทำกันแซ่บๆนัวๆคั่วริมป่าของเรากับพี่ชายปลาเปิ้ล หมออะเนี่ยมากับข้าวห่อนๆเข้ากันตะนายได้พี่น้อง อือหือลง อือหือ นี่ ครับมากินข้าวกัน มาพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวเวลากินข้าวเลยพี่บัดนี้ กับข้าวร้อนๆของเฮานี่ ไอ้เกลือร้อนพี่น้องเอ้ยนี่แนวแซ่บแนวนัวของเฮา แกงขี้เหล็ก อันนี้ หมกลาบปลาตอง แซ่บๆนัวๆคั่วริมปลามา กินกันเด้อ หมกลาบปลาตองแกงขี้เหล็ก เฮ้ย อือหือแซ่บพี่น้อง ใส่ภาพยนตร์ อืมอืม ครับครับครับอืม ผมลอง ลาบปลาตองก่อน มา นี่ลาบปลาตอง อืม ผ่านผ่าน หอม หอมหอมหอม นี่ปลา ผสมตั้งไก่เป็นปีกไม้ซิม มาเลยเด้อผสมพี่น้องอืม ปีกผสม อันนี้มกลาบปลาตองอันนี้ปีกผสม นี่แกง ขี้เหล็กในภาพยนตร์ ข้าวเหนียวหอมพี่น้องมา แซ่บโอเคครับ ก็ติดตามครับผมให้กำลังใจวิไชย พาเพลินนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้เมนูแกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์นะ